สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะที่รับฟัง หมอลำพาไปเพลินกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ขอระบายนิดนึงนะกับกรณี คอมเมนต์เดี๋ยวจะหาว่า แอดดิวเนี่ยไม่จบนะจริงๆแล้วไม่อยาก ที่จะพูดเลยแต่ว่ามันอดพูดไม่ได้อะเพราะเราก็พูดบ่อยๆอยู่แล้วนะเกี่ยวกับเรื่องของน้อง ทีนี้ งานของเราเนี่ยมันเป็นงานทำการเกี่ยวกับการวิเคราะห์ศิลปิน วิเคราะห์ คนนะครับ เราอยากจะสั่งสอนซะหน่อยนะไอ้พวก กเลวราชนะไอ้พวกที่ คอมเมนต์ ถึงศิลปินในทางที่ไม่ดีทางที่แย่ นะครับ บอกเลยว่า คือ เขาทำไปเพื่ออะไรแล้วทำไมพวกมึง คอมเมนต์กันมายาวนะเกี่ยวกับศิลปิน มึงวิเคราะห์เขาเหมือนมึงอยู่บนเตียงเขาเหมือนมึงอยู่บนเตียงนอนมึงใช้ชีวิตร่วมกับเขามึงรู้ดีไปหมดนะมึงทำเพื่ออะไรถ้ามึงจะวิเคราะห์นะครับมึงช่วยวิเคราะห์ดีๆหน่อยนะ เป็นหรือเปล่า มึงได้แต่วิเคราะห์ในทางที่แย่ๆ นะ เหมือนมึงรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของตัวศิลปินนะ แล้วศิลปินเขาไปทำอะไรให้พวกมึงถามหน่อย ศิลปินเขาอยู่บนพื้นที่ของเขาส่วนตัวก็ทำหน้าที่เลี้ยงดูพ่อแม่มีสังกัด นะครับ คุณทำลายเขา คุณไปวิจารณ์เขาไปแซะเขาไปกัดเขา ไปปั่น ในห้างประจักษ์ชัย นะว่า ยูกิเป็นนู่นนี่นั่นไปฟ้องไปอะไรคุณไม่กลัวเขาฟ้องเหรอคุณไม่กลัวเขาเอาจริงเหรอเพราะว่าเห็นน้องประกาศว่าจะสู้กลับจะเอาจริง ไอ้ทางเราเราก็บอกให้น้องอยู่นิ่งๆไม่ต้องทำอะไรนะครับ แล้วพวกมึงคุณมึงเป็นอะไรก่อน ยังไม่จบกันอีกเหรอหรือยังไง คือโมโหแทนนะไม่ชอบคือไปอ่านคอมเมนต์ใน TikTok ไปอ่านคอมเมนต์ใน เพจนะครับแล้วก็ไปดูใน YouTube บางคนยังไม่จบนะ ประสาทแดกเปล่าวะบางคน ยังไม่หยุดอ่ะคือทำไมพวกมึงไม่หยุดอ่ะพวกมึงเป็นอะไรก่อนเป็นห่าอะไรก่อนถามหน่อย มันหยุดไม่ได้เหรอหรือยังไง คนเหล่านี้นะครับต้อง หายออกจากโลกนี้ไป ดีที่สุดนะนิพพานไปเลยบอกเลยนะครับ มันไม่มีใครที่อยู่บนโลกใบนี้แล้วมีคนชอบ คนเกลียด นะครับ มันต้อง อยู่แบบ เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับการอยู่แบบมีคนชอบคนเกลียดมันเป็นเรื่องของสัจธรรม ซึ่ง ไอ้คำว่าสัจธรรมเนี่ย มันอยู่ที่ความเข้าใจของคน นะน้องยูกิเขายังเด็ก นะครับเรื่องของ แนวความคิดความอ่านเขายังบางจุดนะครับ เอาเป็นว่าบางจุดใช้คำว่าบางจุดดีกว่าบางจุดเขาก็ยังไม่แตกฉานเพราะประสบการณ์เพราะอะไรหลายๆอย่างเราก็เข้าใจว่าเขาเป็นเด็กแต่ไอ้พวกคอมเมนต์เนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะเป็นพวกมนุษย์แก่ๆมนุษย์แม่มนุษย์ป้าก็เป็นได้เนาะแฝงตัวมาเป็นพวกอวตารเป็นพวก อเลวราชนะมาทำลายน้องนะไป เม้นหาอาจารย์ประจักษ์ชัยบ้างนะครับไปปั่นลำไยบ้างเอาไปเปรียบเทียบบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือไม่จบสักทีไอเราว่าจบแล้วนะแต่ไปเห็นมันเป็นอะไรที่ล่าสุดอะมันเข้ามาแบบล่าสุดอะเมื่อ8ชั่วโมงที่แล้วมั่งเมื่อ2ชั่วโมงที่แล้วมั่งยังไม่หยุดสักทีครับโอ้โหขนาดน้องประกาศนะว่า เดี๋ยวจะโต้ตอบกลับแล้วนะ แม่งก็ยังไม่หยุด เอาเหอะ ยังไม่หยุด นะครับ แต่วันนี้ขอหยุดแล้วกันน้องยูกินะครับในฐานะพี่คนหนึ่งนะก็ขอเตือนน้องเลยว่า ถ้ามันมากเกินไปน้องก็ฟ้องไปเลยนะครับไอ้พวกนี้ต้องเอาให้หนักๆนะครับจัดเต็มไปเลยนะหรือถ้ามันไม่แรงมากถ้าน้องละได้ก็ละไปทำหน้าที่ของน้องให้ดีที่สุดแล้วก็ตั้งใจทำงานของน้องให้ดีที่สุดทำงานต่อไป นะครับ นะแต่ถ้าอะไรที่มันแรงๆเกินไปรับไม่ได้น้องฟ้องเลยนะครับโอเคครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับตากผ้าก่อน